สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของเราในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีอีกเช่นเคยครับเรายังคงอยู่กับหมอดินคนเก่งของเราพี่รับผมมาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนกลับวันนี้ขออีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันครับนะฮะสูตรนี้คืออะไรครับ
ครับผมได้ครับ สูตรเปิดตาดอกเพื่อที่จะให้ดอกดกเพื่อที่จะให้ออกผลมากๆ
สำหรับส่วนผสมของสูตรนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับก็จะมีไข่ไก่หรือว่าไข่หอยเชอรี่จำนวน สามถึงห้า โล
อืม
แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลังนมเปรี้ยว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็แป้งข้าวหมาก
อืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ
ครับ
ซุปเปอร์พอดสอง
อืม
ของกรมพัฒนาที่ดินของเรา
ครับผมอย่างส่วนผสมเราก็รู้แล้วขั้นตอนการทำเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับ
จากการที่ว่าใส่วัตถุดิบก็คือไข่
อืม
ตอกหรือว่าบดให้ละเอียด
ครับ
ใส่ในถังหมัก
อืมอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหรอครับ
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันที่เราจะใส่ใส่นี่เลย
ครับอ่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังใส่ไปได้เลย
ใส่เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ใส่ก่อนเลย นมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยว
สาเหตุที่เราต้องใส่เครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็นมเปรี้ยวล่ะครับ
ก็เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับจุลินทรีย์แล้วก็แป้งข้าวหมาก
นี่คือขั้นตอนของการที่เราจะทำการละลายนี่ฮะสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองนะครับโดยการที่เราเตรียมน้ำเปล่ามาแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดง
ครับผม
นะครับใส่ประมาณครึ่งถุงนะฮะ
ครับประมาณครึ่งถุงแล้วก็ใส่จุลินทรีย์พอดอซุปเปอร์ของเรา
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ จากนั้นก็เทใส่ทีนี้เราก็น้ำนิดหน่อยละลายน้ำตาลในส่วนที่เหลือทั้งหมด
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันละลายน้ำนะครับ
ครับ ผมเสร็จแล้วก็เท
แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทุกวันเราต้องมีคนเหมือนสูตรอื่นไหมครับ
อ่าคนเหมือนกัน
อืมคือทุกวันเราต้องมาคนเหมือนกัน
ทุกวันวันละครั้ง
วันละครั้งหนึ่งนะครับทุกวันประมาณสามสิบวัน
ครับ
แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้
นำไปใช้ได้เลย
อย่างการนำไปใช้อัตราส่วนของเราในการนำไปใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม
โดยฉีดพ่นให้ทั่วทั้งลำต้น
ครับยังมีเคล็ดลับหนึ่งนะครับคือการฉีดพ่นช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมครับ
เช้าครับหลังจากแสงแดดออกมาแล้วก็ น้ำค้างที่เกาะใบพืช
อืม
แห้งแล้ว
อืม
สามารถเริ่มฉีดพ่นได้เลย
ครับทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ครับ
เพราะเป็นเวลาที่พืชเปิดปากใบต้องการกินอาหาร
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่อื่นนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านของคุณผู้ชมครับหรือว่าโทรไปสายด่วนครับหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับที่ไหนสูตรอะไรใช้งานอย่างไรติดตามในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ